สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา G-Shock ครับ ดูกันว่าของแท้ของปลอมมันเป็นยังไง จุดแรกนะครับ ของแท้จะมีไฟ auto นะครับ เวลาเราหันข้อมือขึ้นมาดูนาฬิกาตอนกลางคืน แล้ว เราขี้เกียจเปิดไฟครับ เราก็ขึ้นมาใช้ระบบนั้น ไฟจะติดอัตโนมัติครับ มือผมไม่ได้อยู่ที่ปุ่มเลยนะครับ ดูนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นเข็ม Speed Hand นะฮะ คือเข็มเล็กๆนั่นเอง เวลาเราจับ เวลานะครับ เข็มเล็กๆจะทำงานนะฮะ ถ้าเป็นของปลอมมันจะไม่ทำงานนะ แล้ว เข็มมันจะ ไม่สามารถทำงานได้ แล้วมันจะติดกับ แผง หน้าปัดนาฬิกาเลยนะฮะ แต่อันนี้ จะทำงานนะฮะ เข้าไปหมดจับนาฬิกา จับนะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังจับ มันจะ เป็นบอกเป็นสูตรคำนวณนะครับ ผมก็ ไม่ได้จำมาครับ ต้องไปศึกษากันเอาเองนะฮะ ต่อไปนะฮะ จะเป็น ดูตรง จาน หน้าปัดนาฬิกาเข็มเล็กนะครับ มันจะ วาวครับ สะท้อนแสงนะครับ จะเป็นสี เป็นเนื้อเหล็กนะฮะ สะท้อนแสงเป็นวาวเลยฮะ เข็มอะไรนี่จะ คมมากแล้วก็ กระจก จะใสวิ้งนะฮะ แล้วก็ดูตรง ตัวหนังสือนะฮะ จะไม่เปิด ออกมานะฮะ ถ้าเป็นของปลอมนี่จะ ตัวหนังสือจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะฮะ ตรงที่ปุ่มกดนะครับ แล้ว นาฬิกา G-Shock นะครับ จะมี เป็นระบบวิ่งหาเวลาเองนะครับ แค่เราตั้งเมือง นี่เรา จะลองตั้งนาฬิกานะฮะ กดตัวนี้ จำดังนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ BKK ก็คือ เขตบางกอกนะฮะ เราจะมาปรับเป็น โตเกียวนะฮะตอนนี้ TYO นะครับ กดปุ๊บ เข็มจะวิ่งเองนะฮะหาเวลาเอง ตอนนี้ที่โตเกียวเป็น เที่ยงคืนนะครับ15 นาที ประมาณนี้ครับ นี่คือข้อแตกต่างนะฮะ แล้วก็ เนื้องานจะแตกต่างกันมากนะครับถ้าดูชัดๆ แต่ละจุดนี่จะคมทุกจุดนะครับ กระจกก็จะเชื่อมติดกันเป๊ะ ไม่มีเพี้ยนนะครับ ก็จะมีถ้าซื้อในไทยก็จะเป็นประกันของ CMG นะครับ ของห้าง Central Marketing นะฮะ โอเคครับ เรามาพอแค่นี้กัน